เช้าเช้าอย่างนี้นะครับ ดื่มน้ำชาสักหนึ่งแก้วนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเวลาเราตื่นนอนตอนเช้าเราควรดื่มน้ำสักประมาณสองแก้ว นะครับเพราะว่าตลอด ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนมันกระทั่งมาถึงรุ่งเช้าเนี่ยนะครับหลังจากที่เรานอนหลับแล้วประมาณสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับจนถึงในช่วงเช้าเนี่ยเลือดเราก็จะเริ่มข้นเพราะฉะนั้นเราดื่มน้ำสัก สองแก้ว น้ำที่ผมดื่มเนี่ยที่เห็น เหลืองๆเนี่ยนะครับเป็นน้ำจาก หญ้าปักกิ่งนะครับหญ้าปักกิ่ง ซึ่งเป็นชานะครับเป็นชาสมุนไพรที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบเลือดนะครับมะเร็ง ในเม็ดเลือดนะครับทำให้เม็ดเลือดเราดีขึ้นนะครับ ชาจากหญ้าปักกิ่งนะครับ อร่อยครับกินง่ายนะครับ ดีกว่าเราไปดื่ม น้ำชาอย่างอื่นนะครับนี่ชาหญ้าปักกิ่งจากสวน ขุนเทพดิอโรคยานะครับปลอดสารเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชาจากหญ้าปักกิ่งนะครับ เลือดไม่ดี น้ำเหลืองไม่ดีนะครับวันหนึ่งสักประมาณ สองถึงสาม แก้วนะครับจะช่วย ปรับ ระบบเลือดนะครับระบบน้ำเหลืองได้ดีสำหรับ ชา จากหญ้าปักกิ่งหรือหญ้าเทวดานะครับก็เรียกนะครับสมัยก่อนโด่งดังมากเลยครับก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ